ติดสิ
ติดสิ
เออ
อะ
เออ เออเออเออรถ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 
อะ อะ ฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะผมวันนี้เรามาเล่น map adustytrip กันนะผมวันนี้ผมมี คู่หูมาหนึ่งคนนะครับผมเขาชื่อว่าอะไรครับ
นี่ ชื่อเดิมเขาชื่อเหนือ
สีเดิมครับชื่อเหนือ เราจะมาท้าทาย map อะไร map ป่าใช่ไหม
ไม่ถึง20,000 เมตรไม่นอน
โอเค เป็นการตั้งเป้าหมายที่เก่งมากครับ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
นี่ถ้ายูไม่ไปถึง ถ้ายูไม่ถึง20,000ไอจะเอาปืนกระบอกนี้ยิงยู
แล้วรถอะไรอ่ะ แล้วรถอะไร
รถกระบะเถอะ มีเรื่องไม่ดีกับรถคัน
สีแดงว่ะ
โอ้ยเหนือเราแค่เอา ที่ลบ ลบไปลบทีนึงก็ไอที่ล้างรถอะจบเลย
ใช่ เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปดีกว่า
รถ ลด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 ราคาแล้ว พูดชื่อไม่ถูก
ฮะ พันลดราคา กดไอเพื่อกระเป๋า
สรุปแต่มันกดไปไม่ได้ช่วยอะไรเลย
กระเป๋านี่เขา
นี่
ไม่ทำ
เหนือจริงๆล้อมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ้าว อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน
no no โอเคเอ้ย
โอ้
ไฟรอบนี้ใช้ได้ครับ
หวังว่ารถเราจะไม่กระเด้งเหมือนครั้งที่แล้ว
เออ
อะ
เออ เออเออเออรถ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 
อะ อะ ฮะ
เลย
ภาพติดตามากเลยอะ
ครั้งที่แล้วมันเกิด ครั้งที่แล้วมันเกิดความผิดพลาดไปนิดหน่อย
ผิดพลาดแบบร้ายแรง
เราจะหาน้ำไปตัดไหนว่า
เออเอ้ยไปเดี๋ยวไปเอาสิไปเอา ไม่เหนือนะมันเป็นของ โอ้ เสียวเสียวรถกระเด้งแบบบินบินบินไปอลาสก้า
เดี๋ยวเรากระเด้งนะ
ใจเย็นยังไม่ได้ใส่เครื่องเลย
เดี๋ยวผมเอาอาหารไว้ก่อน
ว้าว ว้าว
เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน
ทำไมใส่เครื่องยนต์ไม่ได้ What why why
อืม
why ใส่ไม่ได้เครื่องยนต์ฮัลโหลโอเค วางไว้นี่ก็ได้
เราจะเอา รถคันนี้ไปไหม
น้อยแค่
รถลาก
รถลากแล้วว่าเราใช้พลังหลังคารถดีกว่านะ
โอเค เอาหลังคารถ
พลัง เฮ้ยทำไมยูใส่ได้ทำไมไอใส่ไม่ได้อะ
ผมไม่รู้
นี่เจ้าเลี้ยวชาอะไรมาเนี่ย อะทำไมไอก
อ่า
ดวางแล้วมัน กินก็ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะก็กดแล้วนะ
เฮ้ยกดเส้นแล้วมันหายไปไหนวะ
อ๋อ ใช่แอปเปิลใช่ปะ
ไม่ใช่เออใช่ใช่แอปเปิลกับไฟฉายเฮ้ย
มัน
กดอะไรเป็นมุมมองบุคคลที่สามวะเมื่อกี้จำได้
เออเอากดบุคคลที่สามเหรอ
จำได้ว่ามันมีนะบุคคลที่สาม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปอยู่ข้างบนได้ไง
ผมไม่รู้
อ้าว <laughs> ขึ้นมาขึ้นเองได้แล้ว ถูกไงเออโอเคกำลังถามมาถูกไงสะอาดแล้ว แล้วลงได้ไหม
ลงได้แหละ
ถ้าลงไม่ได้นี่จบเลย มา let's go let's go แหม20 ปีกว่าจะไปได้
กดกราฟิกก่อน ตอนนี้
เปิดกราฟิกดูบ้านให้หน่อยนะ
เรา
let's go เดี๋ยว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 อะไร
โอเค
ฮะ
ฮะ อะ
อะ วัด
ฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เผื่อไปกด
มันไฟฉายมันมาอยู่ตรงนี้วะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะ ฮะ
รถมันบั๊กเหรอ
พี่ว่าไม่พี่ว่าไฟฉายมันบั๊ก
โอเคเราไปกันต่อดีกว่า
โอเค เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่จู่ๆมันก็เด้งจู่ๆมันก็เด้งอ่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยว ทำไมเดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ย
ไปเลย โอเค
เอ้า แล้ว โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น
ด่านนี้บั๊กบ่อยนะ
ใช่
อย่างนี้ต้องกลับไปเล่นทะเลทราย
แต่เราต้องไปชี้ด่านนี้อะ
ใช่เป้าหมายโคตรยากเลย อันนี้ขับไวสุดแล้วนะ
เหรอ
ใช่ครับมันขึ้นเนินเหรอ
ผมไม่รู้
สตาร์ทใหม่ดู
เกิดอะไร
ลองสตาร์ทใหม่ดู น่าจะไต่เขาจริงๆแหละ step เดิม step เดิมเหรอหรือ step เก่าอะ
สเต็ปผู้เล่นเก่าครับ
เมื่อก่อนจะได้ดีด้วยนะ
ใช่เมื่อก่อนใช้ได้
เดี๋ยวนี้เราไม่รู้
เดี๋ยวนี้ไม่
โอเคไฟใช้ได้ปกติ
ไม่เลยนะ
ไฟเลี้ยว
ไม่รู้
ใช่เราไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม ไฟเลี้ยวเหรอโอเค งั้นเราจะกดไฟเลี้ยวทำไมทั้งๆที่มันไม่มีคนอื่นอยู่
มันไม่มีทางเลี้ยวเลย
เฮ้ยโอ้โหที่ขายของ
เฮ้ยข้างหน้าซ้ายมือคืออะไร
ที่ขายของปะ
ดูแป๊บ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย ต้นไม้ความมันแล้วข้างหน้าเลยข้างๆเลยเมื่อกี้
ผมว่าไม่ใช่
ใช่สีมันเปลี่ยนไป ปะ
อีไฟฉายมันมาได้ไง มันมาได้ไงวะ
ไม่เป็นไรไปไม่
เฮ้ย เฮ้ยเครื่องบิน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 ตก
Oh shit, not good.
เครื่องบินตก
โอ้ โอ้โอ้ my god my god my god อะไรเนี่ย
บินตก
เกือบตาย
เออเออเครื่องบินตก
หัน หันไปหันปะ
อ้าว
อุ้ย
ที่ขายแล้ว
อย่าโดนตัวเครื่องบินนะโดนที damage โคตรแรง
เจ็บเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> อ๋อเครื่อง มันเรียกว่าถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือเครื่องก๊อปปี้นั่นแหละ แต่มันใช้99นะแพงนะ เก็บ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้99เลยโคตรแพงอ่ะ
Let's go เออรถมันจะกลับมาใช้ได้ปกติแล้ว ใช่ไหม
ใช่ เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ เราได้มันเรานี่มีปัญหากับรถบ่อยจริง
แต่รถ แต่รถตู้อะเร็วมากแล้วข้างหน้ามันมี
ๆอี
ป้าย
อ๋อรอบนี้ลงเนินลงเนินแหมโคตรแรง เบรกสิเออกดไม่สตาร์ทเครื่องแล้วกันมันจะได้ไหลไปยาว
ป้ายอะไรน่ะ13,000เหนือ gas station อีก3,000
ๆโอ้โหโคตรไกล
ฟาร์ม อีกสามอีก1,300โห
ต้องเอาจริงเราต้องจอดดูนะเราจริงเราต้องจอดเราจำแต่ว่าเราไม่หวังพึ่งอะไร
ต้องขับไปเรื่อยๆนะ
ทั้งนั้น
ใช่ แล้วเราต้องขับไปถึง1,300 1,300เราจะเจอปั๊มน้ำมันจำได้อยู่
โอเค แล้วที่เหลือ
1,600แล้วก็1,900หรือเปล่านี่แหละ
ทุรุ300 เมตรเหรอประมาณนั้น
อาจจะ
โอเค
นี่ไงนี่ไงข้างหน้า
อยู่เปิด generate ไว้อะไอคนเปิดดีไหม
โอ้โห 1,300แก๊สแล้วก็6,600แล้วก็6,500
โอ้โหเดี๋ยวมัน ทวีคูณยัง
นั่นไงปั๊มข้างหน้าใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นร้านขายนะ เฮ้ยแต่มันเป็นกระท่อมมาดิไม่น่าใช่
Let's go
เอ้ย
ดิฟ
ดิครับจังหวะนี้
ต้องใช้อาวุธมีคม ตรงไหน
<laughs> มันคืออาวุธ
ไม่โดน ไม่โดน
โดนรุ่นหนึ่งนะ
<laughs> ปืนโดน ดีมาก อีกนัดโดน อุ้ย
มันคือบอสนี่หว่า พี่ยิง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 
มาโยนมา อยู่ไปรอเลย โอ้คุณพี่ ใจเย็นผมกำลังเล็งกระสุนปืน โอ้ reload magazine
ไม่ เดี๋ยวผมไปสำรวจรอเฮ้ยมันมีอีกนะเนี่ย
ตายแล้ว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 
มีอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัว
เหลือ3นัดสุดท้ายอ่ะมันไม่มีมันปิดชีพซอมบี้ไม่ได้หรอก
สองตัว เฮ้ยแต่มีกระทะอยู่กระทะกระทะกระทะ
เอาปืนไปฟาดมันได้ไหม โอ้ปืนยิงขึ้นฟ้าปืนลอยฟ้า โดนหนึ่ง
ที่ระเบิดระเบิดระเบิดใช้เลยใช้เลย โดนโดนโดน
ของดี ระเบิดยุงนี่ดีมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ได้แก๊สมัน7นี่
โอเคตายหมด
เสียงสะท้อนได้ยินถึงนี่เลย
เมื่อกี้ผมเห็นน้ำมันอยู่อะน้ำมันอยู่ไหน
เก็บแล้วเก็บมาแล้ว
มีอะไรบ้าง มีประตูรถใหม่ เมื่อกี้เห็นมีกระทะด้วยกระทะ
กระทะกึ่งเก้ขิง
พี่เอาไปแล้วเหรอ
ยังเลยเอาไปแค่น้ำมัน
เอากระทะหายแล้วเนี่ย ปืนล่ะปืนหมดแล้ว
โดน เดี๋ยวเราทิ้งเถอะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเราเอาบางอย่างไปขายได้
เราต้องไป
ก็เอาเงินกำไร
เฮ้ย ผมเอา ผมเอาส้วมไปขายดีกว่า
สู้ไม่ขาย โอ้โห
เผื่อมันเป็น Skibidi Toilet ไง
มันจะได้สักเท่าไหร่เนี่ย
Skibidi Toilet เลยนะ
เลเทียมใช่ไหม
แรงพิมพ์ครับ น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะ
เด็ดโก้
โอ้โห ลืมเช็คน้ำมันซะด้วย
ไม่เป็นไรน้ำมันหมดเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เติมไปมันคือนั่นเหรอ อ่าน้ำมันแก๊สใช่ไหม
ใช่น้ำมันแก๊ส
เยอะไหมอ่ะ
ก็9 ลิตรเลยแหละอีก6,500 โอ้โหไกลมาก
โห ไม่นาน
แต่ก็
1,500
ดูน้ำมันอยู่ก็ยังเราน้ำมันเราน่าจะเยอะอยู่
ใช่อาจจะถึงฝันเอ้ยไม่ใช่
ถึงฝั่ง ส่วนน้ำเราก็ยังมีเยอะเหมือนกัน
อืมไฟแสบตามาก
โอ้ยมันแสบตา
แล้วยิ่งไฟในรถนะ
เบรกก่อนนะ เช็คน้ำมันในรถก่อน เพราะเมื่อกี้ขึ้นสีเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เติมเลยก็ได้นะ เติมให้หมดเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้อะ
เออแล้วทำไมเป็นผมอ่ะ
นะเดี๋ยวพี่กดเปิดให้นะโอเคนะ
โอเค
อุ้ย
พี่กับพี่เติมเลยก่อน เติมไม่เป็นเติมไม่เป็น
เสียวเลยเสียวเลย
ก็นั่นแหละครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปดูน้ำข้างหน้าเนี่ย เราจะหาน้ำมาจากไหนเหลือสาม
ยังเยอะยังเยอะอยู่ยังไม่เข้าหลอดแดงคนขับเห็นอยู่ตรงคนขับอะ
มัน มันนั่นน่ะเดี๋ยวจะบอกว่า น้ำอ่ะ น้ำอ่ะถ้ามันหายถ้ามันร้อนใช่ไหมคิดว่าน่าจะต้องจอดรอก่อน
จอดเราต้องจอดแล้วเปิดประตู
ใช่
ไป
เพื่อมันระบายความร้อนไงเฮ้ยข้างหน้ามีบ้าน เอ้ยไม่ใช่บ้านนี่หว่า
เออ อ่ะ
มันคือร้านซื้อของ
โอเค
ที่ผมมีตังค์อยู่
มีตังค์อยู่
42เลย
ฮะมี42เลยเหรอพี่มี33เอง ไฟไฟมันแสบตาเราใช้ไฟธรรมชาติดีกว่า
เป็นธรรมชาติคือไม่มี
ซ้ายหรือขวา
เผื่อ เผื่อ ขวาครับ เผื่อ เผื่อมันมีน้ำมันแบบ200 ลิตรอะไรแบบเนี้ยขับยาว
นี่ดิฟดิฟดิฟ โตเกียวดิฟ
ๆเรามันสายดิฟไงทำไม
ไม่เชิงร้านค้านะ
อะไรอ่ะ
อะไรฮะ
คืออะไรอ่ะ Thank you for ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียน
แพง แพง
อะไรอ่ะ
แพงทั้งนั้นเลยไปดีกว่า
100 ขวดโอ้โห โอ้โหแค่นี้
อุ้ย เราจะหิวตายเลยนะ
หานี้ ตอนนี้ผมยังเหลืออยู่
เหลืออยู่เท่าไหร่
ครึ่งนึง
โอ้ยพี่จะหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงกินเลยกินเลย
งำยื้อชีวิตได้อีกสัก 0.1 วิ
โอเค ตึง ตึงตึง ตึง
Let's go
ตึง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  ตึงตึงตึง
ตอนนี้คือมันชิวจนต้องทำเพลงเล่นเลยใช่ไหม
ใช่ ตึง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  ตึงตึงตึง อืม อืมอืม
น้ำมันยังได้อยู่น้ำมันยังได้อยู่
ไปดูอยู่ โอ้โห
<laughs> ยาก
เราอยู่ที่ป่าทางตอนเหนืออุ้ยข้างหน้ามีบ้านครับซ้ายมือ
ซ้ายมือโอเค
ประมาณ200 เมตร500 เมตร
200 เมตร
ซ้ายมือซ้ายมือ ตึง ดิบครับดิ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 
ดี ดี
บ
<laughs> เราที่คอนเซปต์คือเวลาจับต้อง drift ใช่ไหม
ใช่แล้ว โอ้ยบอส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  ทำไงดีอะ
ชิวเลย
มีระเบิด
อุ้ยอาหารเต็มเลย ไม่มีมี
มีอะไรได้ไหมรออยู่
ไม่มีอะไรคุ้มเลยมีแต่อาหาร
เออเอองั้นก็เอาอาหารแล้วก็ขึ้นรถเลย
โอเคกินหมดละเหลือแค่เดียวไป
เหลือไว้ผมด้วย
<laughs> เนื้อ เอามันบ้ากันเนี่ยต้องกินเลยเดี๋ยวเอาไปกินเลย ข้างใน
อืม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 
กินยัง
กินแล้วกินแล้ว วนอยู่วนอยู่
มันจะเล่นประตูกับเรา เราต้องใช้อาวุธมีคม เอาเถอะเนี้ยไปเรารีบ เราไวเรามีชัย เอานั่งผิดฟังนั่งผิดฟัง เอา ขับเลยเองขับเลย
มีอะไรอ่ะ
กด R กด R ซิงดีกว่าไปก่อนแล้วนะ <laughs> นั่งผิดที่สิเราจบเลย
ก็ว่าอยู่
ก็ว่าอยู่ทำไมสตาร์ทเครื่องไม่ติด เราคงรอดแล้วโอเค โอเครอบนี้ให้เหนือขับ นั่งผิดอ้าวก็ว่าอยู่ทำไมกดสตาร์ทไม่ติดนะ อย่าเปิดเลยแสบตา
เอาของเหรอ
ถือของอะไรสักอย่างอยู่ในมือ
เรามีละ เราขายไหม
ขายอะไรกันขายใคร มันไม่ใช่ร้านขายของอ่ะ
ใช่เหรอ
มันเป็นร้านโคนของ1/3 1ใน 3มันจะมีโอกาสได้ดีนะ
เอาเหรออ๋อ ก็นึกว่าร้านของโถ
<laughs> ยังโถเสื้อมาอย่างไว
ไว้ไว้พี่ขับเลย
<laughs> นั่งผิดอีก <laughs> จบเลย
เมื่อมีคน
มีข่าวจะบอก
อ่ะฮะ
น้ำมันเข้าขีดแดง เรียบร้อยน้ำมันหมด โอ้ my god โอ้ my god แล้วทวี
1,300 เมตรเสร็จสิ้นอะไรอ่ะ โอ้โหหมดเกลี้ยง
<laughs> ไม่มีน้ำมันแล้วอ่ะ ดีฟดีฟดีไม่สุดด้วยไม่เป็นไร
เออเออ
<laughs> เป็นคู่เลยโอ้โดนเป็นคู่เลย
ไม่เนอะ
โอเคไม่มีอะไรเรา
อะไรอ่ะ
เป็ดทองตำนาน เป็ดทองมันคืออะไรเงี้ย
อืม ใน อันแพงๆอ่ะ
It's a egg ใช่แพงเราไปดีกว่า ของแพงเราไม่อยู่คุยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือไฟสายของเรา เอาเถอะคุณพระ
อืม
โยนทิ้งเถอะ เดี๋ยวมันทำรถเราติด ไม่ดีไม่ดี
ทิ้งไปสัก
อ้าว อ้าว เราไม่ได้ติดตะแกรงเหรอ
อ้าว
<laughs> ไม่ได้ติดตะแกรงกองฝุ่นเอาแล้ว
เอาแล้ว
สึกหลอง่ายแน่ รีบหาบ้านเลย รีบหาบ้านเลย ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่บ้านเลย
มันมีสองบ้านนะ
ดีฟ จอหน่อย อ๋อลงตีเหล็ก
คืออะไร อ๋อ ลงตัวที่ผมอุ้ย
อุ้ย
ตัวแบบ
อุกกาบาตแต่ก็ข้างหน้าก็มีบ้าน
นี่ครับ
ข้างหน้ามีบ้านข้างหน้ามีบ้าน ไปได้เราขับรถไปตรงมา ดีนะเราแวะก่อนถ้าเราไม่แวะก็น่าเอ้ย
ฮะ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ อุกกาบาตตกซ้ำเยอะเลย ระวังหน่อยระวังหน่อยอุกกาบาตเยอะมาก โอ้โหตกอยู่ข้างหน้าเหนือเนี่ยโอ้โห มั้งนะอย่าตกมาอีกนะอย่า แล้วทำไมต้องมาตกตรงนี้ด้วย โอ้คุณพี่ ผม มันก็ไม่มีพลังงาน สะดุ้ง พี่อย่าพี่นี่ อุ้ย นี่ขอหน่อยพี่ ขอหน่อยพี่นี่ได้แล้วพี่ เหนือ
ขึ้นมาเลย
มันไม่มีของอะไรเลยยกเว้นไอ้นี่ <laughs> ทำรถเรากับความ ไปเร็วไปเร็ว อะ
ไปของ
อะไรอ่ะ ใช่เหรอเดี๋ยวลองขับนะ นี่ขับได้ เมื่อกี้อุกกาบาตตกใส่หน้าเองยับยับเลยแต่ว่าเองเทพมาก <laughs> กล้ายืนอยู่ตรงนั้น <laughs> แล้วก็ไม่รับ damage <laughs> เกือบโดนแล้ว
เออ เป็นไปได้
ซิ่งหลายซิ่งหลายหวังว่าจะไม่เจอพายุทะเลทรายนะ
อืม ถ้าเจอพายุทะเลทรายเราต้องขับกลับนะเนี่ย น้ำมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
นะ
น้ำมันเหลือเยอะมาก
ตอนนี้ยังเยอะอยู่เราใช้ได้คุ้มค่า
โหลงเนินแล้วเนี่ยโอ้ยหินหินหิน
5,000 เมตร
แต่
เอ้ยบ้าน นี่หน้าบ้านเขาเลยนี่หน้าบ้านเลย อุ้ยมีเจ้าที่อยู่ มีอยู่2 คนอุ้ย3 คน
มีของอะไรบ้าง
อุ้ย เครื่องยนต์ ไม่รู้เทพไหม สาราชีพอุ้ยแรง
เพิ่มเพจ
ฮึบ ฮึบได้แล้ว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 
โอ้เดือด
บีบประตูเลยบีบประตูปิดประตู นี่ลองหน่อย
ต้องเอาไปขายนะเอ้ยมันใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
เช็คก่อน ใช้ออยเหมือนกัน
ออยแต่มันจะถ่ายจากนั้นมาใส่อันนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวลองดู ว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม มาลองดู อุ้ย เอาแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ไม่ได้ใส่เบรกไม่ได้ใส่เบรกมือเอ้าเราใส่เบรกมืออยู่นี่ เรามาลองดูความแรงของรถหน่อย อุ้ย
บะ
คุณพระ พายุทะเลทราย
อ้าว
ก็ไวนะแต่ว่ามันหนืดเพราะพายุทะเลทรายแหละ
น้ำมันเพราะว่ามัน
ก็
คือทราย
เอ้ยเราซิ่งกันแล้วเราซิ่งแล้วเราเริ่มซิ่งแล้ว โอเคจอด ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้พวกเราทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย